อีหลากำลังเตรียมโตวสิไปงานนะคะ พี่น้องเดี๋ยวมาชมบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งตามเพิ่นขนของออกมา โอ้ ขึ้นไปสั่นดาดฟ้าจักบาทก่อนพี่น้องเอ้ยอืมวิวดีดีแม่หน่อยว่าย่านว่าซั่น <laughs> แม่หน่อยว่าย่าน ขนาดขึ้นถึงนี้ยังย่านว่าซั่นอืมย่านที่สูง อ่าโอ้ยพี่น้องคะบรรยากาศ วิวดีขนาดเลยนะคะบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งตอนนี้ โอ้เพิ่นมีหมองนั่ง นั่งจิบกาแฟ อันดาดฟ้าแม่หน่อยเว้าตั้งแต่มื้อไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดมาลัยให้อีหลานะแล้วละเด้อเพิ่นว่า มาชมวิวว่าซั่นเนาะโอ้บรรยากาศดีหลายพี่น้องค่ะจักหน่อยข้าวเขียวขึ้นกว่านี้แฮงสิงามคักถ่ายไปทางนี้อาจจะย้อนแสง เดี๋ยวนะ ลองดู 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 โอ้ยได้อยู่มาพี่น้องค่ะพุ่นนะข้าวเขียวขึ้นเต็มนี่แฮงสิงามคักอีหลากำลังจะไปงานนะคะ พี่น้องตอนนี้ นั่งอยู่นี่ล่ะ <laughs> ตั้งแต่ฝนตกตั้งแต่เที่ยงพุ่นละพี่น้องคะจนฮอดตอนนี้สี่โมงกว่าๆอีหลากำลังจะออกไปงานที่หนองหงส์บุรีรัมย์เลื่อนมาจากมื้อวานนี้พี่น้องคะถ่ายรอบๆให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยหนึ่งอุ้ยพี่ภูมิไปรถแล้วจ้ะเดี๋ยวตามไปเบิ่งอีหลาขึ้นรถส่งอีหลาขึ้นรถไปงานเนาะพี่น้องเนาะพุ่นวิวดีมาก วิวดีมากอ่านะอุ้ยเขียวโน่นพี่ภูมิไปที่รถแล้ว สวัสดีค่ะ นอนเต็มที่เนาะมื้อนี้เนาะนอนอิ่มนอนอิ่มหน้าตาสดใสแห้งอ่า นอนอิ่มหน้าตาสดใสอุ้ยวิวดีหลายพี่น้องค่ะนี่สุดยอดสุดยอดส่งของขึ้นรถแล้วฮะอ่ะเราไปส่งอีหลากันเนาะพี่น้องเนาะเอาสำเนียงก่อนบรรยากาศบนดาดฟ้าบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งอืมดาดฟ้าบ้านตะกี้ที่แรกเพิ่นว่าว่าสิเฮ็ดเป็นบ้านตุ๊กตาน่ะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นที่พักที่เช่าก่อน อ่า พอได้พักได้เช่าก่อนซ้ำบ้านหลังใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะกับหม้องนี้ก็เป็นชั้นชั้นดาดฟ้ามันก็ไปท่าชมวิว จุดชมวิวที่บ้านอุ๋งอิ๋งอืมไปพี่น้องเดี๋ยวลงไปพุ่นก่อนเนาะวิวดีหลาย ขึ้นได้ลงบ่ได้ได้อตอนนี้พี่น้องนี่บันไดจะเป็นบันไดลักษณะบันไดวนนะคะ แม่หน่อยขึ้นมาจักเทื่อแล้วบ่น้อนี่เนาะแม่หน่อยย่านที่สูงนะแม่หน่อยขึ้นไปจักเทื่อแล้วบ่จ๊ะนี่ <laughs> คือจังว่าย่านที่สูงขึ้นอยู่บ่นี่แม่หน่อย
ขึ้นอยู่จ้าแม่น้อยขึ้นขึ้นแล้ว
ขึ้นไปแล้วแม่นบ่
ขึ้นมือมันแล้วใหม่ๆกับพ่อโจ
ขนาดนั้นยังอันเนี้ยอู้นี่คือมาลัยมื้อแลงแม่นบ่
ใช่ค่ะ
ป๊าดจากบ้านโฮมฮักบ้านอบเอียงเกาะ <laughs> อบอุ่น
โอมครับ อบอุ่น
เออ น้องอุ๋งอิ๋งอ่าอะไรออนไลน์อีหลามื้อแลงนะคะ นี่พี่น้องค่ะ จัดเตรียมแล้วจัดทำแล้วนะคะเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยอีหลาบ่ทันมาแป๊บหนึ่งนี่เขาจะส่งอีหลาไปงานนะคะ เห็นพ่อเอกชมว่ารถสะอาด เตรียมตัวจะลงกรุงเทพ
อันนั้นคือเมื่อเช้าตอนที่ <laughs> มันไม่มันยังไม่ได้ขนขึ้น ตอนนี้เราขนขึ้นแล้วมันก็จะแบบว่า
เออก็ยังสะอาดอยู่
คือมันมันมัน
ก็ยังสะอาดอยู่
มันต้องอัดไหมคะว่าบ่อัดมันก็อยู่บ่ได้
ยังสะอาดอยู่พี่น้องยังสะอาดอยู่ แต่ว่ามื้อแลงนี่ล่ะตุ๊กตาสิเต็มรถ <laughs>
อันนี้คือขนตุ๊กตาลงแล้วมันเลยบกลง
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
จ้ะ
อ๋อไม่เป็นไร
อืม
พร้อมอยู่แล้วมาเลย
พร้อม เดินทางพี่น้องเอ้ยแต่ว่าได้ยินว่าทางนั้นว่ามันขี้ตมเละตุ้มเปะว่าซั่น <laughs> จักสิได้แสดงบ่ลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะลุ้นเบิ่งกะถ้าแดดออกคือตอนนี้อยู่ที่ศรีสะเกษบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่แดดออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อแดดออกแล้วตอนนี้
ไปบุรีรัมย์ค่ะ
อะไรเหรอ
โทรมาแต่อุดร
คืออะไร
โทรมาว่าใช่เบอร์พี่อุ๋งอิ๋งไหม
ไม่ใช่ค่ะ
หนูอยู่อุดรได้ข่าวว่าพี่อุ๋งอิ๋งจะมาร้องเพลงอยู่อุดร <laughs> เด็กน้อย
เอ้า ห้องอยู่ไสน้อจ้ะโอ้ยมื้อนี้คือมีแต่สีแดงสีส้มเบิ่งแน่ล่ะพุ่นน่ะ <laughs> มื้อนี้วันหยังวัน
วันอังคารค่ะ
วันอังคาร
แต่ว่าเด็กหญิงเขาเกิดวันพฤหัสไงคะเราใส่สีส้มสีแสดได้
วันพฤหัสบดีบ่
ปิดปาบล็อกละเด้อ
วันพฤหัสบดีที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ล็อกละเด้อ แม่นแม่นบ่ล่ะอีก
สี่สิบเก้า
จ้ะ
เอาว่าห่างจากพี่วันอีกสิบปีพอดีพอดี
สิบปีเลยเนาะ
สิบปีค่ะ
อุ๋งอิงคือบ่ไปเก็บล่ะ
สิบปี
น้องอิงกับ
นี่อุ๋งอิงเอาหยังไปอุดหูอีกแล้วนั่น
พอดีพอดี กับเพื่อนเขาก็สิบหกเนาะคือมันอิงยี่สิบเจ็ด
ก็ยี่สิบหก
น้องภูมิ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ก็
เบิ่งสูตรเขาซื้อมาให้
น้องถึงวันเกิดก็สิบเจ็ดพี่หมอนอิงถึงวันเกิดก็ยี่สิบเจ็ด
ใช่ ก็ยี่สิบเจ็ดอ๋อตอนนี้ประมาณยี่สิบเจ็ดอ๋อน่ะเห็นบ่
เบิ่งอายุดู อันสิเอาไปใส่บ่
ห่างกันสิบปีว่าซั่น
ใส่
อ๋อพี่ภูมิได้เสืออุ้ย
เอ้ ย
อุ้
ใส่มันก็
ไม่
ย
โดดสวมมือน่ะ
ตาหักน่ะ
อย่าใส่ยังสั้นสวมเลย
ตาแต่ละสีไหม
สีมีแต่สีเลิศๆเนาะ
หรือเจ้าสีใส่สีลุงเอา
เออ
หรือสีใส่สีลุงเสี่ยวสีนี้หรือเสี่ยวสีลุง
ใส่จั่งซี้ล่ะไปเลยน้ำมันท่วม เออ
เสื้อกันฝนบ่
เสื้อกันฝนเสื้อกันฝน
เสื้อกันฝนบ่
นั่นล่ะเออใส่จั่งซั้นล่ะ
ไปไปไปขึ้นรถ
ก็พากันลงไปนี่ลงไปสามสี่คนกันลงไปกัน
แม่ก็ใส่ติล่ะ
บัวเอาพอแม่ติมแม่แม่ติมแน่นี่ไป
ไปขึ้นรถ ไปนอนแหม
ฮะที่เราจะไปขึ้นรถแล้ว
วิ่งเก็บอันนี้ขึ้นให้แม่เนี่ย
มันสิบ่ทัน
จ้า
เก็บปะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ปุ๊ปะเราจะไม่ทัน
เอาชุดเราก็ต้องเอาไปด้วยนะเนี่ย
เอาไปสิคะถ้าจะใส่
เอาไป
สีแดงสวยอยู่ถ้ามัน
โอ้ เรียนบังไฟแล้ว
มันเป็นหยัง
ใจแล้วปุ๊บปากกูอะไรเนาะ
ปั๊บออกมาแล้วบ่
อ๋อผู้ใดไปเลยลงไป
พี่มันอีกอันน้ำไปเนี่ย
อะไรบันไดจ้า
น้ำ
เอาแพ็คหนึ่งจ้า
เอาแพ็คนึงบอก
น้ำกิน น้ำกินอยู่ในนี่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 ในตู้เย็น
อยากเอาน้ำเย็นบ่จ้า อุ้งอิงหูบอว่าพอใส่วิกผมบอก
เซ็กซี่แห้งลูก เสกโลโซ่เลย พระเอกใส่แล้วก็ใส่แว่นตาดำเมืองหันลูก ใส่วิกแม่หน่อยนั่น
ไม่ใช่เกือบเตะแม่นี่
อ่ะคือบ่มีบูทบ่ลูก
น้ำมีอยู่อยู่ของรถจ้ะ
อ๋อจ้ะ ใส่บูท ช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้อง ไปใส่มาใส่ก็ลำบากจังซี่ล่ะ หอบหิ้วมาแล้ว มื้อนี้มาส่งอีหลาอุ๋งอิ๋งไปงาน พี่น้องปกติส่งส่งหลังเตยล่าได้ผู้ใดก็ได้ นี่สาวน้ำยืนมาส่งก่อนอีหลาไปงานนี่ค่ะ ฟ้าคือหึมๆมา
ฟ้าห้อง
แดดออกเลยได้ทั้งศรีสะเกษแต่ฟ้าฮ้องแฮงคัก นี่แต่งตัวแบบนี้ตาหัก ตาหักสมวัย
ค่ะเอาของมาไปนี่ก็ได้
ร่างหยังล่ะพี่ภูมินี่
ลังชุดครับ
อ๋อจ้ะ
ชุด
อ๋อที่ว่าชุดแดงน่ะเนาะ
ใหม่ ชุดสีแดง
จ้ะ สีแดงแรงฤทธิ์อืม
ตื่นขึ้นมาก็กินเลย
หิว
อุ้ยอัน มีขัวลาบอยู่เด้หรือบ่กินเนื้อบ่ พ่อเอกเพิ่นขัวใหม่ๆน่ะ
เดี๋ยวกินพี่พุ่มกินข้าวก่อนบ่คะน้อง
พี่บอกให้ได้กินข้าวอยู่
มีขัวเด้ลูกขัวลาบเด้
อยู่บ่อยู่คนเอามา
พ่อเอากระเป๋าลงมาให้แล้ว
บ่ต้องเมื่อดอกจ้าหาเมื่อมืออื่น
ต้องไปหับน้องไปหับน้อง
อันหมูกระทะสกูตเตอร์บ่จ้า
ได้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 
ว้า
ได้ได้ได้เออ
วันนี้ฉันมาถึงสักที
เออ
หมู่บ้านกันแล้วมือก่อนกันแล้ว
ได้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 
วันนี้วันอังคารบ่
ไม่เราอยากวันอังคาร
ตลาดบ่แม่
วันอังคาร
ซื้ออยู่ใส่หมูกระทะสกูตเตอร์
ตลาดวันอังคารนี่
เอออยู่ตลาดวัน
อ่า เราจะไปตลาดกันต่อเลยแม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แต่งตัวแล้ว